ครับวันนี้เรามีเราเตอร์ดอกใหญ่ ๆ แบบนี้นะครับ มาตี R ลบมุมโค้งใหญ่ ๆ แบบนี้นะครับเห็นไหมครับหรือว่าจะกดลงให้เป็นบ่าแบบนี้ก็ได้ลึกลงมานะครับหรือว่าวันนี้ผมมีคลิปสำหรับจากไม้กลึงไม้เหลี่ยมเนี่ยเราจะกลึงกลมเนี่ยปกติเราก็ต้องใช้เครื่องกลึงนะฮะแต่วันนี้เราใช้ดอกเราเตอร์ R ใหญ่ๆนะครับตี4ทีแล้วได้ไม้กลึงกลมเลยนะครับจะออกมาเป็นกลมเลยนะครับส่วนรายละเอียดเดี๋ยวไปดูในคลิปกันได้อีกทีนะครับ สวัสดีครับผมอนุชิต thaicarpenter นะครับคลิปนี้แนะนำดอกที่เป็นลักษณะลบมุมโค้งใหญ่ๆ R ใหญ่ๆ แบบนี้จริงๆ ถ้าสั่งทำบ้านเราแพงนะครับ Thai Carpenter มีเอามาแล้วนะครับ วันนี้เราทำเนี่ยฮะ จากขาเหลี่ยมนะครับเป็นขากลมตัวนี้ใช้ตัวดอกเราเตอร์ใหญ่ๆ TR เดี๋ยวไปดูในคลิปกันครับ ครับสำหรับสินค้าที่เห็นในคลิปทั้งหมดนะครับมีจำหน่ายที่เว็บไซต์ของเรานะครับแต่ถ้าท่านสนใจก็โทรเข้าไปที่เบอร์โทรหรือว่าไลน์ตามนี้เลยสำหรับการโอนเงินนะครับโอนมาที่หมายเลขบัญชีนี้เท่านั้นนะครับเพราะตอนนี้เนี่ย มิจฉาชีพค่อนข้างเยอะมากเลยนะครับเบอร์บัญชี 0483964846 เป็นของกสิกรไทยชื่อบริษัท Carpenter Tool เท่านั้นนะครับ ครับขาตัวนี้ก็คือขาตัวที่ผมทำเมื่อวานนี่แหละครับขารูปทรงตัว A นะฮะ ตัว A ก็คือว่าสอบนะครับแต่ว่าตรงนี้นะครับ ผมตีซ้อร่องไว้แล้วใช้ลูกโดมิโนตีอย่างเงี้ยนะครับ แบบนี้ครับใส่โดมิโนไปแต่ว่าผมจะทำเป็นเสากลมนะครับขากลมเพราะว่ามี DIY อันหนึ่งที่ผมอยากจะทำให้ท่านดูก็คือต้องเอาไปกลึงแต่ว่าวันนี้ผมจะไม่กลึงนะครับผมจะใช้ดอกเนี่ยฮะดอกที่เป็นลักษณะ กัดโค้งเนี่ย แทนการกลึงไปนะครับเนี่ยกัดแล้วก็จะได้เสากลมเลยครับ ครับเดี๋ยววันนี้เอาเจมาตัววัตต์ 2,100 แล้วก็ปรับรอบได้อันนี้เป็น DIY นะครับแต่มันก็ เจ๋งอยู่ระดับหนึ่งนะครับจะใส่ดอก TR เพื่อที่ผมเดี๋ยวจะทำวงกลมของเจ้าขาตัวนี้นะครับครับวันนี้จะมีหวีเอามาช่วยกันครับดันจะได้ท่านจะได้ไม่ต้องเอามือเข้าไปดันมากนะครับตรงหวีมันก็จะมีสปริงแบบนี้ครับเนี่ย เขาเรียก feature board นะครับของฝรั่งเขาเรียกก็มีประโยชน์นะครับตอนนี้มาแล้วนะครับสำหรับเจ้าหวีนี้มาคู่หนึ่งเนี้ยมาเป็นเซตนะครับแล้วก็มีอุปกรณ์จริงใส่รางได้นะครับเนี่ยเขามีตัวอุปกรณ์มาให้แต่วันนี้ผมมาดัดแปลงใช้กับตัวโต๊ะของเราผมยึดเข้าไปเลยอย่างเงี้ยนะครับเดี๋ยวผมจะยึดแบบนี้เข้าไปเลยนะครับครับท่านก็อาจจะทำตัวเกาะชั่วคราวทำไม้ฝากอย่างเงี้ยฮะแล้วก็ยึดเกียร์ปล่อยลงไป นะฮะอันนี้ก็ขยับเอาไว้ขยับได้ครับเดี๋ยวฮะนี่ฮะนี่ฮะขยับเข้าออกได้ แล้วได้ตำแหน่งไงหรือว่าล็อกแน่นแล้วเดี๋ยวเราเลื่อนเอาใช้แคมบีบเอาก็ได้ครับ ครับอันนี้ผมก็ขยับนะครับรั้วตัวนี้ดีไปอย่างครับขยายเข้าออกให้ฟิตดอกได้นะครับ ครับเดี๋ยวผมก็จะใส่หวีเข้าบนนะครับหวีผมก็ฝากไว้กับหัวกะโหลกหรือจะบีบแคมหรือจะอะไรเกาะไว้ส่วนตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะบีบแคมเข้าไปส่วนไม้นะครับอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็ชนไม้ตัวหวีก็จะดันไม้ไว้อย่างเงี้ยนะครับให้กดเข้ากับรั้วแล้วก็กดลงพื้นคือแนบรั้วสองข้างส่วนดอกนะครับดอกผมก็ให้กิน1/4ของไม้อย่างเงี้ยนะครับ เข้าไปอย่างนี้นะครับตัวลูกปืนนั้นให้หลบเข้าไปในรั้วนิดนึงก็ได้ครับหรือว่าให้เสมอพอดีกับรั้วตรงนี้นะครับรั้วสองฝั่งนะครับเดี๋ยวลองกินกัน ครับเดี๋ยวลองเปิดเครื่องดูอันนี้ปรับรอบได้ครับ เมื่อกี้ผมตีรอบแรกไปบางทีมันอาจจะกินครั้งแรกมันจะไม่เก็บอีกรอบหนึ่งก็ดีนะครับผมเก็บอีกรอบมันจะเนียบเลยฮะไปละเศษ1/4เดี๋ยวเก็บอีกครึ่งหนึ่งนะครับ ครับเดี๋ยวดูดฝุ่นซะหน่อยดีกว่าใช้ออโต้60 ลิตรตัวนี้นะครับ เสียบแล้วก็ปรับมาเลข2นะครับเปิดตรงนี้เดี๋ยวพอเปิดเครื่องปุ๊บ60 ลิตรตัวนี้จะดูดออโต้เลยนะครับเดี๋ยวใช้เครื่องดูดฝุ่นช่วยดีกว่าเพราะตัวนี้ไหนๆก็มีหัวกะโหลกเข้ามาแล้วตัวนี้เห็นไหมฮะตัวนี้กลุ่มที่เราทำไปมีหัวกะโหลกเนี่ยฮะโต๊ะงานไม้เนี่ย <laughs> รกหน่อยตรงนี้ก็จะสมบูรณ์แบบนะครับดูดฝุ่นด้วยนะครับ เอาละครับเดี๋ยวฮะ ก็ค่อนข้างสมบูรณ์แบบก็กลมได้ระดับหนึ่งจะไปแต่ไม่กลมเหมือนกลึงนะแต่เนี่ยมันจะมีครีบมีอะไรบ้างนะครับท่านก็ไปขัดนะ จริงๆตัวนี้เซฟเวลาได้เยอะนะถ้าท่านไม่มีเครื่องกลึงนะครับท่านก็ประยุกต์ได้นะครับ ครับอันนี้ผมก็จะตีเป็นรูปวงกลมเนี่ยฮะหรือว่าถ้าท่านจะทำหยดน้ำเนี่ยหน้าตัดเป็นอย่างเงี้ยฮะ แล้วเดี๋ยวมันตัดเป็นแว่นๆเนี่ยก็ได้เป็นรูปหยดน้ำก็ได้เอาไปตัดบางทีถ้าจะทำงานอะไรแล้วตีโปรไฟล์ไปต่างๆแล้วก็ตัด เป็นแว่นๆก็ได้อันนี้ขึ้นอยู่กับท่านไปประยุกต์แต่ความจริงคลิปที่ผมจะทำต่อไปนะครับก็คือผมจะทำงานที่เป็นลักษณะขากึ่งกลมแล้ว เข้ามาอย่างนี้นะครับเข้ามาอย่างนี้เสร็จแล้ว ผมจะเอาตัวนี้แหละครับเดี๋ยวผมตีโค้งด้วย แล้วก็ใส่เข้าไปในเดือยอย่างเงี้ยครับ มีคลิปหน้านะ ยังไม่จบแค่นี้นะเดี๋ยวผมจะปาดตรงนี้เดี๋ยวรอติดตามคลิป2จะทำขาเป็นแผง ยันขากลมตรงนี้แล้วผมจะทำ DIY ที่สวยๆกันบ้างนะครับไป ครับหรือว่าถ้าเดินโต๊ะแบบนี้จะเอามาเดินมือก็ได้ครับเดี๋ยวผมเดินเราเติมมือถ้ากรณีชิ้นงานใหญ่ ครับเดี๋ยวผมลองเดินมือกันดูนะครับไป นะครับอาใหญ่ๆอย่างเงี้ยฮะ นี่ไม้หนา40 มิลนะครับ4 เซน อันนี้ลบธรรมดาแต่อยากจะให้กดลงไปมีบ่าก็ทำได้เพราะดอกตัวนี้ทำได้นะครับลงไปอีกสัก3 มิลนะครับมีบ่าอ่ะ นะฮะจะให้มีบ่าครับเห็นไหมฮะ เดี๋ยวผมตี2มุมเลยเผื่อท่านจะได้เห็นขอบถ้ามันชนกันมันจะสวยนะอ่ะเดี๋ยวไป นะฮะ สวยไหมฮะอันนี้ไม้หนา40ครับเป็นไม้สน เนี่ยตีขอบบ่าทำได้จะอาธรรมดากดลึกลงแล้วมีบ่าอย่างนี้ก็ได้เพราะดอกเนี้ยเขามีขบ่าอยู่นะฮะถ้ามีขบ่าอยู่ตรงนี้ก็กดลึกลงมาได้นะฮะมีบ่าครับ ครับผมถ้าสนใจตัวดอก R ใหญ่ๆก็ติดตามได้ที่ thaicarpenter.com นะครับหวังว่าคลิปนี้จะได้รับประโยชน์นะครับขอบคุณมากครับที่ติดตามชม